เวลาใช้การ์ดจอสองใบ มีอาการเวลาใช้ไปสักพัก ยู เอส บี จะเริ่มมีปัญหาเช่นคีย์บอร์ดหน่วงไม่เสียงเพี้ยน ไม่เสียงเพี้ยน ถ้าใช้การ์ดจอหนึ่งใบใช้ได้ปกติครับ น่าจะเป็นในเรื่องของ พี ซี ไอ อี lane มันเอ๋อมันถูกดึงกันไป ดึงกันมานะครับอ่ะสมมติการ์ดจอใบแรกนะครับ controller มาจาก ซี พี ยู control ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วไอ้ตัวนี้การ์ดจอใบที่สองส่วนใหญ่จะมาจาก chipset controller และไอ้ chipset หาเนี่ยถ้ามันร้อนนะ มันจะเอ๋อแล้ว เราต้องดูครับว่าการ์ดจอใบที่สองเราอะส่วนใหญ่นะ การ์ดจอใบที่สองเราถ้าเป็นบอร์ดใหญ่ปกติ มันจะเป็นบอร์ดใหญ่อยู่แล้วแหละเพราะการ์ดจอสองใบมัน พี ซี ไอ อี สองสล็อตมันต้องเป็นบอร์ดใหญ่ไอ้การ์ดจอใบที่สองอะส่วนใหญ่แม่งจะมีความร้อนลงไปหา heatsink chipset พอ chipset แม่งร้อนไปนะไอ้ controller อะที่ chipset มัน controller อยู่มีอะไรบ้างอะ ยู เอส บี เอย เอส เอส ดี บางตัวเอยพอร์ตหานู่นนี่นั่นชิบหายหมดทำยังไงก็ได้ให้ chipset หายร้อน หรือถ้าเป็นรุ่นเก่าจัดๆเลยนะ บอร์ดเก่าซิลิโคนอาจจะแห้งแล้วในส่วนของ chipset อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอกันเมื่อก่อน แก้ง่ายๆด้วยการทำให้ chipset เมนบอร์ดหายร้อน